ครับสวัสดีครับนักเรียนเรามา เรียนกันนะครับในเนื้อหา หน้าที่พลเมือง สำหรับม สาม นะครับ รหัสที่แก้ไขปัจจุบันคือสองสาม สองสามหก นะครับสองสามสองสามหก โดย <coughs> มีเนื้อหาอย่างนี้นะครับ การเป็นพลเมืองดีในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะก็ศึกษาในเรื่องของวิถีประชาธิปไตยการใช้สิทธิหน้าที่เสรีภาพ นะด้วยความรับผิดชอบนะครับแล้วก็การมีส่วนร่วม ในกิจกรรม นะการตรวจสอบ ข้อมูล การทำหน้าที่ของบุคคลอันนี้ก็เรื่องราวของความเป็นพลเมืองดีอันที่สองนะครับจุดเน้นที่สี่จะเป็นความปรองดองสมานฉันท์ ซึ่งให้ เข้าใจในเรื่องของสภาพสังคมที่แตกต่างกันงานที่หลากหลาย ในวัฒนธรรมแต่ละภูมิภาคของโลก ที่เราใช้คำจำกัดความว่าสังคมพหุวัฒนธรรม นะครับการให้เกียรติการเคารพซึ่งกันและกันไม่แสดงกิริยาวาจาดูหมิ่นผู้อื่น ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบ่งปันเอื้อเฟื้อ มีส่วนร่วม นะและเสนอแนวทางการป้องกันความขัดแย้ง <coughs> นะในเรื่องต่างๆนะครับจุดเน้นที่ห้าความมีวินัยในตนเอง โดยมีความซื่อสัตย์สุจริตขยันหมั่นเพียรอดทนใฝ่หาความรู้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ นะ ซึ่งในเทอมนี้นะครับเทอมสองเราก็จะเรียนกันในสามหัวข้อนะจุดเน้นที่สามจุดเน้นที่สี่แล้วก็จุดเน้นที่ห้า นะครับโดยที่ใช้กระบวนการ การคิดวิเคราะห์ฝึกปฏิบัตินะกระบวนการเผชิญสถานการณ์ สืบเสาะหาความรู้ นะ สร้างเจตคตินะให้เกิดองค์ความรู้ที่ถูกต้องมีลักษณะที่ดี นะและมีความภาคภูมิใจ ในความเป็น ไทย นะ มีส่วนร่วมนะครับ ยึดมั่นในศาสนาเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นพลเมืองดีในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นะก็กรอบ ความรู้นะครับกรอบความรู้ นะโดยย่อนะฮะสำหรับเทอมสองนี้จะมีอยู่ สามกรอบนะอันแรกหัวข้อพลเมืองโลกนี่ก็ รู้เท่าทันสถานการณ์บ้านเมือง นะ วิถีประชาธิปไตย แล้วก็ความมีส่วนร่วมนะครับในการ รับผิดชอบต่อสังคมนะโลกของเราวันนี้ก็ปองดองสมานฉันท์ในเรื่องของ ความหลากหลายทางสังคม นะวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชีย พหุวัฒนธรรมนะครับก็จะอิงกับคำอธิบายรายวิชาที่หน้าที่แล้วนะ นะความ การไม่แสดงกิริยาวาจาดูหมิ่นผู้อื่นแบ่งปันเอื้ออาทร นะ แล้วก็การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้านทัศนคติความคิดความเชื่อ นะมีคำว่าชู้สาวด้วยนะก็เป็นวัยของรุ่นเรานะม.ม.สาม แล้วก็อันสุดท้ายคือวินัยนะครับวินัยก็ มี กรอบของความซื่อสัตย์สุจริตขยันหมั่นเพียรอดทนใฝ่หาความรู้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตน ครับอันนี้ก็เป็น วิชาเพิ่มเติม หน้าที่พลเมืองนะครับในภาคเรียนที่สอง ที่ เราจะ ร่วมกันนะครับ ศึกษาหาความรู้ปฏิบัติได้จริง แล้วก็ให้เกิด วัตถุประสงค์นะฮะเกิดองค์ความรู้ ให้กับผู้เรียน ในภาคเรียนนี้ครับ และเดี๋ยวเราค่อยดูเนื้อหา นะกระบวนการเรียนการสอนนะรวมทั้ง การให้คะแนน นะใน โอกาสต่อไป ครับสวัสดีครับ